สวัสดีค่ะ สวัสดี FC สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกทุกท่านเนาะค่ะที่กำลังติดตามตัวเลขแนวทาง รัฐบาลไทยผ่านทางช่องของเซียนหนุ่มอยู่ขณะนี้ตอนนี้นะคะทางวันนี้แอดก็จะเอาตัวเลขแนวทางรัฐบาลไทย ของงวดวันที่1เนาะ1สิงหาคมมาให้ FC ได้ติดตามกันก่อนอื่นก็ต้องกราบขอบพระคุณ FC ทุกๆท่านเนาะค่ะบ่ว่าจะเป็น FC เก่า FC ใหม่ที่เพิ่งเข้ามากะกราบขอบพระคุณหลายๆเนาะ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยค่ะ เพื่อจะได้บ่พลาดคลิปเนาะ รัฐบาลไทยย้ายมาช่องของเซียนหนุ่มเนาะค่ะลงรัฐบาลไทยอย่างเดียว ค่ะในคลิปนี้ก็จะมีของแม่มารวยซองสุวรรณชอเชษชัยเลขมีที่มาเลขลับนางฟ้าแล้วก็มาดามคำนวณเนาะค่ะกับรัฐบาลไทย ในคลิปนี้เนาะ ของเซียนอื่นๆก็ลงให้หมดแล้วเด้อค่ะไล่เบิงเนาะย้อนหลังดูเนาะค่ะเพราะว่า เขียนวันที่กำกับอยู่ว่า1สิงหาคมเนาะแต่ละเซียนแต่ละเซียนลงให้ครบหมดแล้ว อันนี้ก็จะเป็นคลิปสุดท้ายของเดือนสิงหาเนาะ กับแนวทางของ5เซียน6เซียนเนาะคะ ของแม่มารวยซองสุวรรณชอเชษชัยเลขมีที่มาเลขลับนางฟ้าแล้วก็มาดามคำนวณเนาะค่ะ เพื่อบ่เป็นการเสียเวลาเข้าไปเบิ่งตัวเลขแนวทางรัฐบาลไทยเอาของซองสุวรรณก่อนเนาะ ของซองสุวรรณ ซองสุวรรณงวดวันที่16กรกฎาคมที่ผ่านมาของเพิ่นเข้าที่62จับคู่เข้าที่62เนาะคะออกตัวกับ เลขออก26กับแนวทาง รัฐบาลไทยของเลขมีทีมเลขของซองสุวรรณ เด่น8รอง6เข้าตัวรองนะคะสำหรับรัฐบาลไทยนะอาจจะเน้นให้ที่63แต่มันออก62เนาะออก26สำหรับตัวกลับ ของซองสุวรรณ ไปต่อค่ะ1สิงหาคมนี้อีกบ่กี่มื้อเนาะอีกแค่2วัน วันนี้ก็วันที่30แล้วรัฐบาลไทย รัฐบาลไทยของซองสุวรรณวิ่งบนรางเด่นที่6กับ7ค่ะงวดนี้เด่นที่6กับ7งวดประจำวันที่1เนาะ2ตัวมามี61 63 67 71 73 70เน้นที่63กับ70ค่ะสำหรับแนวทางรัฐบาลไทยเลข2ตัวตัวเน้นตัวเจาะ เลข3ตัวมี263 671 670เน้นที่263กับ670ค่ะ ของซองสุวรรณค่ะรัฐบาลไทย63ยังมาอีกอยู่เนาะ แนวทางงวดนี้ ของซองสุวรรณ เด่น6กับ7ค่ะ2ตัวเน้นที่63กับ70 2ตัวกับ3ตัวก็เน้นที่263กับ670ค่ะของซองสุวรรณเนาะ มาต่อของแม่มารวยแม่มารวยครั้งแรกที่หายมาวันที่16กรกฎาคมเนาะ เข้าไปตัววิ่งเนาะค่ะตัววิ่งตัวเด่น สำหรับเด่น6วิ่ง6จับคู่หายเกือบค่ะเกือบเขาให้61กับ69เนาะมันข้ามไป61เลขออก26 เข้าตัวเด่นเนาะไปต่อนะคะสำหรับแนวทางต่องวดของแม่มารวย รัฐบาลไทยวิ่งบนล่างเด่นที่1กับ3งวดนี้ให้มามี83 93 16กันเน้นทั้ง3หางเนาะค่ะสำหรับเลข2ตัวแล้วก็มีตัวกันค่ะกันที่94กับ63สำหรับหาคู่เนาะ จัดไปบ่หลายเนาะค่ะ งวดนี้บ่มีเลข3ตัวเนาะ ให้มา1กับ3ค่ะเลขเด่นเด่นที่1กับ3 2ตัวให้มามี83 93แล้วก็16กันไว้ที่94กับ63ของแม่มารวย จอ ชาวใช้นะคะสำหรับงวดที่ผ่านมาก็เข้าตัวดินเข้าตัวดิน เข้าตัวดิน ให้16ออก26นะคะ อาจจะบ่แม่นเน้นบ่แม่นเจาะเนาะ แต่ว่าสายวิ่งสายรูดเด่นที่6มาค่ะต่องวด ของซอเชใช้รัฐบาลไทยเนาะค่ะวิ่งบนล่างเด่นที่0กับ3 2ตัวให้มามี03 05 04 34 36 32เน้นที่03 05แล้วก็34ค่ะสำหรับตัวเน้น เลข2ตัวเนาะ3ตัวให้มามี704 932 503เน้นที่503ค่ะสำหรับของชอเชษชัย เด่นที่0กับ3รัฐบาลไทยเนาะเน้น2ตัวเน้นที่03 05แล้วก็34 3ตัวเน้นที่503ค่ะของชอเชษชัย ต่อที่เลขมีที่มา สายวิ่งรูดเข้าตัวเด่นเนาะค่ะเข้าแต่ตัวเด่นจับคู่ตัวเน้นตัวเจาะไม่ผ่านเนาะ งวดวันที่16ที่ผ่านมา ของเลขมีที่มา รัฐบาลไทยของเลขมีที่มานะคะ วิ่งรูดเด่นบนล่างเนาะเด่นที่3รองที่6 2ตัวให้มามี30 34 37 38 60 64 67แล้วก็68ค่ะ เน้นที่6เน้นที่30 37กับ38ค่ะเด่นที่3เนาะ3ตัวให้มามี483 460 437เน้นที่480กับ437ค่ะ เด่นที่3 2ตัวเน้นที่30 37แล้วก็38ค่ะ2ตัวเน้นที่483กับ437 ต่อที่ลับนางฟ้า ลับนางฟ้าหลุดเนาะค่ะสำหรับแนวทางของวันที่ 16 ที่ผ่านมา สองตัวไม่เข้าสามตัวไม่มาเนาะไปต่อค่ะ งวดที่แล้วเพิ่นเข้าตัวเด่นเนาะนี่ของเลขลับนางฟ้า <coughs> งวดที่แล้ว ให้9ออก 91ให้ 81ออก 91วันนี้ต่องวดค่ะ รัฐบาลไทยวิ่งบนล่างเด่นที่ 7 กับ 6 ค่ะสำหรับแนวทางของเลขลับนางฟ้าสองตัวให้มามี 37 57 97 36 56 96เน้นที่ 36 57 ไอ้57แล้วก็56ค่ะสามตัวให้มามี873 563 597เน้นที่563ค่ะสำหรับเลขสามตัว เด่นที่7กับ6สองตัวเน้นที่36 56 75ไอ้57นะคะ เลขสามตัวก็เน้นที่563ต่อที่ลับนางฟ้า ต่อที่มาดามคำนวณ <laughs> โอ้ยบอกไปหลงไป มาดามคำนวณค่ะ กับรัฐบาลไทยงวดที่ผ่านมาของมาดามก็หลุดเนาะ ของมาดามหลุดของมาดามหลุดไปต่อค่ะ ไปเก่าไปไม่มา รัฐบาลไทยต่องวดค่ะสำหรับสายวิ่งรูดเด่นบนล่างเนาะเด่นที่8กับ5สองตัวให้มามี83 84 81 53 54 51เน้นที่83 81 53แล้วก็51ค่ะสำหรับรัฐบาลไทย เน้นแต่53เนาะแอดลืมต้องขอโทษขออภัยหลายๆบ่ติดเนาะ51ก็เน้นไปเลย เลข3ตัวก็983 953 951เน้นที่953ค่ะเลข3ตัวของมาดามคำนวณ เด่นที่8กับ5สองตัวเน้นที่83 53แล้วก็81ค่ะ เลข15ก็มาแรงอยู่เด้อเนาะกับพลทหารเฮาเบิ่งทุกคนก็คงจะติดตามข่าวกันอยู่เนาะติดตามข่าวสารอาจจะบ่ได้เว้าในคลิปเพราะว่าก็คิดว่าทุกคนต้องติดตามอยู่แล้วเนาะค่ะแยกแยะกันเนาะอาจจะบ่ได้มาปนกัน เป็นกำลังใจให้กับทหารทุกนายเนาะข่าวบ้านเมืองเฮารัฐบาลไทยของมาดามคำนวณเลขลับนางฟ้าแคปหน้าจอเด้อเลขมีที่มา แล้วก็ชอเฉดชัยแม่มารวยซองสุวรรณแคปหน้าจอนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ รัฐบาลไทยต่องวดของวันที่ 1 สิงหาคมขอให้ FC โชคดีมีชัยถูกรางวัลกันเยอะๆเนาะมักเซียนใดจัดเซียนนั้นทุกๆเซียนลงให้หมดแล้วค่ะย้ำอีกครั้งหนึ่งเนาะแล้วก็กราบขอบพระคุณตัวเลขแนวทางจากเซียนๆทุกๆท่านเนาะค่ะแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ คลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ